สวัสดีนะคะแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จากช่องจักรีภูเบศนะคะแม่แม่ค่ะ วันนี้ก็จะมาล้างแผลโชคกันก่อนนะคะ อ่านี่นะคะ ด้วยความรักความเมตตาของแม่แม่นะคะ ดูนะคะแม่แม่เข้ามาเมตตาป้อนกล้วยนะคะ น้องก็มีกำลังและมีแรงใจนะคะ สู้ต่อนะคะแม่แม่นะคะ ที่มัดมัดแบบนี้คือไม่ได้ทรมานนะคะ ไม่ได้ทรมานนะคะ อย่าโลกสวยกับหนูนะคะ แม่เป็นการรักษาเดี๋ยวหนูจะให้ดูแผลนะคะ เพราะว่าเข้าสู่ซีซั่นที่สองในการรักษานะคะแผลเขาก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะคะดีนะคะ ในความพอใจของ ควานทุกคนนะคะ นี่นะคะ ถูยานะคะ อันนี้พ่อควานกำลังเตรียมที่จะล้างแผลนะคะ นี่นะคะ หลังจากใส่ยาไปแล้วเขาคันเขาก็ได้ถูเนื้อตายออกนะจ๊ะให้แม่จ๋านี่ผูกให้ นะคะ ต้องแช่แช่ยาตลอดนะคะ ที่ผูกนี่ก็คือจะล้างแผลนะจ๊ะ นี่นะคะ พื้นเท้านะคะ ส่วนที่ลอกออกไป เนื้อเนื้อใหม่ก็ยังไม่ทันขึ้นนะ อันนี้เป็นเนื้อตายนะคะ ที่อยู่ข้างในนี่ที่เห็นขาวๆนี่คือเนื้อตายเขานะคะ รอให้เขาสร้างเนื้อเยื่อขึ้นมาใหม่นะคะ แล้วมันจะเป็นโพรงเป็นรูนะคะแม่แม่ ดูนะ มันจะเป็นรูนะคะ เป็นรูข้างใน นี่นะคะนี่นะคะ มันหมดทั้งพื้นเลยนะคะ หมดทั้งพื้นนี่เลยนะคะ ต้องรอให้พื้นทั้งพื้นเท้าเนี่ย หลุดออกนะคะ หลุดออกนะคะ น้องหลุดออกแล้วก็สร้างมาใหม่ให้เป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ ให้เป็นเหมือนเดิมโอ้เจ็บเจ็บเจ็บ <laughs> ให้เป็นเหมือนเดิมแบบนี้นะคะ คุณหมอถึงจะอนุญาตให้ออกจากซองได้นะคะ แล้วนู่นนะคะ ขาข้างนู้นนะคะ การถูเนื้อตายของเขาออกนะคะแม่แม่ นะคะ ดูนะคะ เพราะว่าแช่แช่อยู่ในโคลนโคลนอึกโคลนฉี่นานๆนะคะ มันก็มี ผลเป็นแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าขาน้องเป็นแผลแล้วก็คือ มันจะเป็น น้ำหนองมีหนอนแมงวันตัวใหญ่ๆนะคะ อยู่ข้างใน เพราะว่าเท้าที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ มันจะมีหนอนแมงวันอยู่ข้างในนะคะ ขาหน้านะคะ ขาหน้าก็จะถูนะคะ ถูถูไปเรื่อยๆอย่างนี้ นะคะน้องก็จะถูไปนะคะ ดูนั่นดูการถูของน้องนะคะ มันจะเป็นเลือดซิบๆแบบนั้นนะคะ เป็นเลือดเป็นเลือดซิบๆถึงเยิ้มนะคะ นะคะ แล้ว น้องใต้งา น้องใต้งาก็โอเคขึ้นนะคะ ในการล้างแผลทุกวันนะคะ ตอนล้างล้างแผลก็ต้องผูกคอนะคะ ผูกคอเขาไว้นะคะ อ่า เพื่อล้างแผลให้เขานะคะ น้ำหนองก็ไม่ไม่นี่นะ น้ำหนองยังเป็นก้อนอยู่ใช่ไหมพ่อแต่ไม่เยอะ ใช่ไหมคะ ยังหนองก็ยังมีอยู่นะแม่แม่จ๋าแต่ยังไม่เยอะนะคะไม่เยอะ นะคะ เนี่ยค่ะก็จะเป็นเนี่ยนะคะน้องถูออกนะคะแล้วทีเนี้ยพ่อควานก็จะแต่งนะคะ ช่วยแต่งโดยการเอากรรไกรมาตัดนะคะ ส่วนที่ มันมันเป็นแบบนี้นะชิ้นที่มันไม่หลุดเองนะคะพ่อควานก็จะเอากรรไกรตัดให้นะคะตัดแต่งแผลให้เพื่อให้มันแห้งเร็วๆนะคะเอาหนีหนีหนีไม่ให้ไม่ให้ทำไม่ให้ทำแผลเจ็บ โชคเจ็บนะพ่อ <laughs> เอาหนี เนี่ยค่ะดูเขาถูนะคะเพราะว่ามันเป็นเนื้อตายทั้งหมดนะคะที่ถูขาสีฟ้าคือแช่ยานะคะแช่ยาฆ่าเชื้อนะจ๊ะนะคะ
เปิดได้เปิดได้ไอ้ตัวนั้นเปิดเพราะอะไรต้องใส่
นะคะ นะคะ
ไอ้
อ่า
สลิงดูดออกเอา
นะคะ
เอา
นี่ค่ะก็เป็นการรักษาเมื่อกี้ล้างไปแล้วนะคะตอนนี้ก็ฉีดเบตาดีนนะคะ เมื่อกี้ฉีดน้ำอ่าล้างแผลไปแล้วตอนนี้ก็ใส่เบตาดีนใส่โอ้ นี่ยัง นะคะนี่นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ นี่นะคะแผลแผลโดยรวมดีขึ้นนะคะน้องมีกำลังใจนะคะจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะที่รักและเมตตาน้องนะคะมาโดยตลอดนะคะแม่แม่คะนะคะในความเอ็นดูของแม่แม่นะคะก็ทำให้น้องได้มีแผลที่เร็วขึ้นแห้งเร็วขึ้นนะคะ นะคะแต่มันก็ต้องใช้เวลานะแม่นะคะแผลกายไม่เท่าไหร่แต่แผลใจนะคะต้องใส่ใจนะคะรักษาน้องนะคะดูแลน้องนะคะ อ่าพ่อควานแม่ควานก็นะคะมีกำลังใจจากแม่แม่ เอฟ ซี นะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะครอบครัวของแม่ควานทั้งสี่ครอบครัวนะคะในทำการรักษารักษาน้องนะคะ ในการทำการรักษาเขานะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะก็จะมีงอแงบ้างนะคะไม่ยอมให้ล้างแผลก็จะงอแงบ้างนะคะ ตามประสานะคะ ตามภาษาตามภาษาคนดื้อ นะคะตามภาษาคนดื้อ จ๊ะเอ๋ หายเร็วๆนะครับนะคะกำลังใจหนูเยอะเลยหนูหายไวๆนะนะคะเนี่ยนะคะ ดูนะคะแม่แม่จ๋า ล้างเบตาดีนเสร็จแล้วก็นะคะพ่อก็จะใช้น้ำสะอาดนะคะล้างล้างออกนะคะแล้วก็ จะขัดยาฆ่าเชื้อนะคะเอายาฆ่าเชื้อขัดที่ เท้าทั้งสี่ข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็หลังจากขัดเสร็จแล้ว แล้วก็จะทาครีม ทาครีมขี้ผึ้งนะคะ ขี้ผึ้งที่ครีมขี้ผึ้งที่ช่วยนะคะ ช่วยสร้างสร้างเนื้อเยื่อใหม่นะคะ ให้น้องได้เร็วขึ้น ทำไม หิวเหรอ หิวเหรอครับ หิวเหรอ ทำตาปิ๊งปิ๊ง หิวเหรอลูก รอก่อนนะครับ ทำแผลก่อนนะ ทำแผลก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยกิน สวัสดีครับก่อน ยกขาโชว์นะคะ ยกขาโชว์ได้นะคะ อ่า แม่แม่อย่าสงสัยว่า ทำไมเอาน้องมาอยู่ในที่แคบๆ คอกนี้มันไม่ได้คอกเฉพาะตัวนะคะ ไม่ใช่ซองเฉพาะตัวนะคะ น้องสามารถขยับซ้ายขยับขวาได้นะคะ ถอยหน้าถอยหลังได้นะคะ แม่แม่คะ นะคะ ถอยหน้าถอยหลังได้นะ เขาว่าแต่มีมีกล้วยให้กิน <laughs> นะคะ เขาว่าแต่มีกล้วยให้กินนะคะ ดูจะกินหัวควานแทน <laughs> ไม่ให้ซับ เจ็บ <laughs> ดูยกยกขาหนี ยกขาหนีนะ นะคะ ไม่ <laughs> ก็มีก็จะดื้อบ้างนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้หนุ่มน้อยนำโชคด้วยนะคะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้หนุ่มน้อยของเราได้หายไวๆนะคะ ให้หนุ่มน้อยได้หายไวๆนะคะ ก็น้องก็จะมีนะคะ นี่นะคะ กระดู ตาเหล เหลตามอง ไม่ต้องช่วยไม่ได้ ตอนนี้ทำแผลอยู่ช่วยไม่ได้ ไม่ต้องมามอง มาตา ดูสายตา นะคะ เพราะว่าแผล แผลโดยรวมนะคะ โอเคขึ้นนะคะ นะ ไม่ต้องมองมา ไม่ต้องเดินมา อยู่ตรงนั้นแหละ นะคะ ลมแรงมากนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ผ้าใบพึ่ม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 เมื่อคืนนะคะ สงสัยจะไม่ได้นอน ดูตาเด็กน้อย จะ เล่นเล่นจะเอกันแต่เช้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปต่อไปของเราด้วยนะคะ แม่แม่คะนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ ให้เด็กชายนำโชคด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า สวัสดีจ้า